มาตรงนี้ต่อ
Hello again.
สวัสดีอีกครั้ง นี่คือการย้ำเตือนของเรา นี่คือการทดสอบโมเมนตัม เสียงพูดมันเป็นอะไรอ่ะ
Momentum.
อ๋อ เป็นอะไรเอา อึ๊บ ก็ไม่ยากนี่นา อันนี้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ ตรงนี้เราต้องเอาให้มันไปทางนู้นใช่ไหม อย่านะ ยิงพื้นไม่ได้ นี่ ลงข้างล่าง อ๋อ มันจะพุ่งไปเหรอ อ๋อ
Spectacular.
นี่มันน่า ตื่นเต้นมากเลยนะ
You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
คุณดูเหมือนว่าจะเข้าใจแล้วนะว่า Portal มีผลต่อ โมเมนตัมการส่งต่อ หรือ เพื่อให้แม่นยำยิ่งขึ้นว่าเป็นยังไงนะ อ๋อ ไม่เข้าอ่ะ อ๋อ ยิงแล้วนะ อ่ะ อ๋อ ลงลงลง อ๋อ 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 ลงลงลง อ๋อ
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals.
ถ้าใช้โมเมนตัมของ มวลและความเร็ว ระหว่าง Portal มันจะทำให้คนธรรมดา
In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
รวดเร็วในการผ่านไป ได้ เอาถึงเฉย ลงเล่นๆถึงเฉย แต่มันจะดูงงๆหน่อยนะ เวลาตัวเราหมุนน่ะ คือมันแบบ <laughs> ปวดหัว มันโหลดบ่อยอย่างนี้ ต่อไปทำ
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
อะไร ศูนย์ที่ นี่สัญญาเลยว่าจะให้ สภาพแวดล้อมการทดสอบที่ปลอดภัยอยู่เสมอ
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice.
ในสถานการณ์ทดสอบที่ เป็นอันตราย เราสัญญาจะให้คำแนะนำอย่างเต็มที่เลย
For instance, the floor here will kill you.
ตัวอย่าง เช่นพื้นที่นี้จะฆ่าคุณได้พยายามหลีก
Try to avoid it.
เลี่ยงมันด้วย เฮ้ย ตอนนี้เราทำได้ 11 อันแล้วนี่ เฮ้ย เร็วอยู่นะ เอ้า โผล่อะไรอย่างเงี้ยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เรายังไปไม่ได้นะฮะ กดปุ่มนี้ ยิงไปทางนู้น อ๋อ มันต้องให้เรา อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ต้องให้มันหันยิงมาตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วค่อยเปิด เราจะได้ไปทางนู้น อ่ะ ยิงปุ๊บ ลงมาตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนี้มาทางนี้ ยิงไปโดนไหม เฮ้ย โดนพอดี เฮ้ย พอดี พอดี แต่อันนี้น่าจะมาเอาสีส้มไหม อันนี้มันเป็นแต่สีส้มอ่ะ ผมว่าน่าต้องใช่แน่เลย ปั๊บ เก็บ
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
ได้2 อัน อุปกรณ์ ได้รับการแก้ไขเพื่อให้สามารถปล่อย Portal เชื่อมโยงกันได้ในคราว
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact.
เดียวแล้ว ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ โปรโตคอลการทดสอบ นี้ เรายินดีที่จะ
The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in
แนะนำ ให้ข้อเท็จจริง เสมอ อุปกรณ์ที่มีค่ามากกว่าอวัยวะและรายได้รวมกัน ของทุกคนในสถานที่นี้ซะอีก อ่ะ เรายิงตรงนั้นแล้วใช่ไหม เราก็ โอ้ย อย่า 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 เราต้องเข้าตรงนี้นะฮะ เพื่อให้มันเข้าไปข้างใน ยิงรอเลยก็ได้อะ ไปสิ กว่าจะถึง อ่ะ เข้าไป เรียบร้อย ได้มา2อันแล้วนะฮะ ตอนนี้ประตูสีฟ้ากับสีส้ม ขึ้นไปข้างบนต่อ ถึงไหน เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงแล้วนะ ที่คิดไปเอง ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นด่านที่12แล้วนะฮะ เหลืออีก7ด่าน
Get fling yourself. Fling into space.
อันนี้รู้สึกว่ามาทางนี้ แล้วก็ลงอันนี้ อ่ะ ใช่ไหมเนี่ย โอเค เราก็ลงสีส้มเหมือนเดิม ได้ตรงนี้ปุ๊บ กดคือประตูเปิด แปลว่าเราต้องขึ้นตรงนู้นใช่ไหม อ่ะ รอให้นี่มัน เสร็จแล้วก็ลงเหมือนเดิม ปึ๊บ ชึบ เอ้า อ้าว ผิดอันเหรอ ปึ๊บ อ่ะ ลอยขึ้นมา เสร็จแล้วก็อันนี้โยนไปนู่น เอ้า ไม่โดนอีก อย่าเริ่มใหม่นะฮะ อันนี้มาวางก่อน แล้วก็ลงเหมือนเดิม ปึ๊บ เฮ้ย เสียงเป็นอะไรเอ่ย ขึ้นมาเรียบร้อย มาถึงเรียบร้อย ตรงนี้รู้สึกว่า อัน นี้
Now that you are in control of both
อ่ะ
ตอนนี้คุณ สามารถควบคุม
portals, this next test could take a very,
Portal ได้ทั้งสอง แล้วนะ การทดสอบครั้งต่อไปอาจใช้เวลา
very
นานมากเลย
long time. If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out.
หากคุณ รู้สึกว่าหิวขณะทำการ ทดสอบ
An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
เพื่อนร่วมงานของเราจะใส่ ก๊าซในท่อที่ช่วยหายใจที่จะฟื้นฟู ด้วยยาระบาย กระเพาะอาหารและอะดรีนาลีน
นะ เอาตรงนี้ปุ๊บ ให้มันเข้าตรงนี้ใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็จะขยับหรือเปล่า อ๋อ มันไม่โดนเหรอ อ๋อ มาแล้วนี่ ปึ๊บ เรียบร้อย ตรงนี้ทำงานใช่ไหม อย่าเพิ่งนะ ตรงนี้ตรงแป๊บ อ่ะ ถึงไหม ไม่ถึง อ้าว ติด ยิงได้ไหม ได้อยู่ เอามา เอา อย่าตก โอ๊ย ตกทำไมวะเนี่ย อันนี้มา ลงมา พอดี ประตูนี้ก็ปิด แปลว่า เรายิงใส่ตรงนี้ ลงข้างล่าง อันนี้เราเป็นสีฟ้าใช่ไหม เราก็ยิงใส่ตรงนี้ ได้ทางออกแล้ว อ๋อ ติดอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ได้ติด หลอนไปเอง ยิงตรงนี้ เข้าตรงนี้ ปึ๊บ ขึ้นตรงนี้ ลงตรงนี้ ปึ๊บ easy
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you.
ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ โปรโตคอลทดสอบก่อนหน้านี้ เราไม่สามารถ โกหกคุณได้เลย
When the testing is over, you will be
เมื่อการทดสอบนี้สิ้น สุดลง คุณอาจจะพลาด
missed.
ก็ easy นี่หว่า ด่านนี้14ละเลข5ด่าน
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues.
ทุก ปัญหาที่ต้องการ จัดการแกมมาพลังงาน สูงที่รั่วไหลของ Portal จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่บังคับใช้
No further compliance information is required or will be provided,
แต่ไม่จำเป็นต้องทำตามข้อกำหนด หรืออะไรก็ตามนั่นหรอกคุณเป็นผู้ ทดสอบ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว
and you are an excellent test subject.
อ่าฮะ แล้วไอ้ลูกที่ยิงมันอยู่ไหนอะอ๋ออยู่ข้างล่างเหรอ มันต้องทำอะไรนะ ได้ถึงป่ะเนี่ยน่าจะถึงนะ พุ่งไปเลยได้ละ ก็ไม่ยากนี่หว่า เอาลงตรงนี้ได้พอดี เสร็จแล้วก็ยิงให้อันนี้มันโผล่มาปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันลงอะ ทำไมมันลงอะนี่ก็ได้วะ เอาตรงนี้มาทางนี้ มันจะโผล่ใช่ไหม ฮึบ ฮึบ มีให้เรื่อยๆป่ะนะ อ๋อมีให้เรื่อยๆอยู่ ฮึบ ยิงไปก่อนนะฮะจำไว้ว่าเป็นสีส้มอ่ะสีส้มลงมา รอนายอยู่นะ ปึ๊บเรียบร้อย
Very, very good. A complimentary victory lift has been activated in the main chamber.
เยี่ยมมากเลยตอนนี้มีการเปิด ใช้งานที่ยกเพื่อเข้าไป ที่ห้องต่อไปได้แล้ว ได้ละ ก็ง่ายอยู่ง่ายสุดๆ puzzle ไม่ได้ยากอะไรเลย ประตูเปิด
The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants.
มา ที่ไหนเอ่ย ศูนย์นี้ มุ่งมั่นที่จะทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีของผู้เข้า ร่วมทั้งหมด
Cake and grief counseling will be available at the conclusion of the test.
เค้กและให้คำปรึกษาความโศกเศร้า จะมีอยู่ในตอนท้ายของ การทดสอบ
Thank you for helping us help you help us all.
ขอบคุณที่คุณช่วย เราและเรา ช่วยคุณและช่วยเราทุกคน อ่าฮะ แปลว่าเราต้องหาอะไรที่มันลึกๆลง มันลงได้จริงเหรอ ไม่ได้นะ เนี่ยไม่ถึงอ่ะ อ๋อเอาถึงเฉยเอาถึงก็ดีเอาไปละ <laughs> ถึงก็ดี ถึงก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวอ๋อเราเดินผ่านได้ อะไรอ่ะ ก็แค่นะ อ๋อมันจะล้างลบล้างอะไรประมาณนี้ ถ้าเรายิงตรงนี้มา ปึ๊บปึ๊บ อย่านะอย่านะอย่านะ ได้พอดี <laughs> งงตั้งนานอ๋อติด ไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นไปดูก่อน มันต้องพุ่งไปแน่เลย ตั้งดีๆนะ อันนี้เป็นสีอะไร สีฟ้า อันนี้ต้องเป็นสีส้ม นี่ไง ถึงแล้ว อันนี้ พุ่งไปนู่นใช่ไหม เราต้องไปทางนี้ ทางนี้เราไปไม่ได้แป๊บนึง ตรงนี้เป็นสีส้ม พอกดตรงนี้ต้องเป็นสีฟ้าอีกรอบนึง ฮึบ อ่ะ ถึง ตรงนี้ใช่ไหม มายิงมา เฮ้ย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  ได้นะ เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้วโว้ย ถึง นี่ไง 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 ถึงไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ งงสี โอเค ทางนี้ ยิงใส่ตรงนี้ ฮึบ แล้วทางนี้ อ๋อ ฮึบ โอเค โอเค เฮ้ย อ๋อ ฮึบ โอ้ย ก็จะถึง ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นได้ใช่ไหม โอเค ไปตรงนี้ ปึ๊บ ทะลุไป กดปุ่ม แต่มันต้องไปทั้งสองอันใช่ไหม โอเค สีส้มไป กดปุ่ม เอาตรงนี้ ไปเร็วๆ เร็วๆ เข้าไป
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science of the Steam Fund for Girls?
คุณรู้ไหมว่าคุณ สามารถบริจาคอวัยวะสำคัญของคุณ หรือ ทั้งหมดนั่นก็ได้ให้กับ กองทุนเพื่อ การมีชีวิตอยู่ของเด็กหญิงใน Aperture ด่านแรกๆคือแบบอย่างง่ายอ่ะ
It's true.
แบบง่ายมากๆเลย แต่ด่านหลังๆเนี่ย 3-4 ด่านสุดท้ายคือโคตรยากเลย มันแบบไปยาวๆอ่ะ แต่ตอนนี้พอได้แล้ว พอเข้าใจแล้ว เปิดประตูเลยพี่ชาย เปิดสิ